เริ่มแล้วนะคะกับงาน IMI Show สองพันยี่สิบห้า ที่เป็นงานโชว์นวัตกรรมงานสายถ่ายภาพถ่ายวิดีโอที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตอนนี้ และแน่นอนค่ะ ทาง ZOOMCAMERA นะคะ ก็ได้มาเข้าร่วมงานนี้ด้วยเหมือนกันสำหรับภายในงานนี้นะคะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวจูนพาทุกคนไปดูค่ะ
บูธดีใจนะคะ เราจะมีเวิร์กช็อปสินค้าทุกประเภทเลยก็คือสามารถมาที่บูธเราได้ช่วงบ่ายสองจะมี specialist คอยแนะนำสินค้าทุก category เลยค่ะ สามารถมาร่วมกันได้
ซื้อไปซื้อที่ซูมนะครับ
เออ ที่ให้ทุกคนดูไปเมื่อกี้นะคะ แค่นิดเดียวนิดเดียวเศษเสี้ยวของงานนี้เท่านั้น ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรอีกเพิ่มเติมนะคะ สามารถมาได้ที่งาน IMI Show สองพันยี่สิบห้า ฮหนึ่งร้อย จัดตั้งแต่วันที่ หกถึงเก้า มีนาคมนี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่มาลองเล่นแล้วอยากได้สินค้านั้นอยากซื้อเลย ไปได้ที่บูธ ZOOMCAMERA ร้านกล้องสีชมพูข้างในสุดเลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ